แข่งเรือลือเลื่อง มืองาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง เมืองน่านหรือนันทบุรีศรีนครน่าน เมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน น่าน จังหวัดเล็กๆทางภาคเหนือที่ยังคงไว้ซึ่งความน่ารักของบ้านเมือง ผู้คน วิถีชีวิต ศิลปะวัฒนธรรม และธรรมชาติ มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงสุขภาพ เชิงเกษตร ตลอดจนการท่องเที่ยวโดยชุมชน จึงกลายเป็นหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่จะไม่พลาดที่จะไปเยือน ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ และการหล่อหลอมของศิลปะทางภูมิปัญญาของคนยุคเก่า สู่คนยุคใหม่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผู้คนที่อาศัยบนผืนแผ่นดินน่าน ได้สร้างสรรค์ สั่งสม และสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม จนเกิดเป็นลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นหลายประการ เครื่องเงินน่าน อัตลักษณ์ที่โดดเด่นทางภูมิปัญญา น่านมีชื่อเสียงด้านงานศิลปะหัตถกรรม โดยเฉพาะการผลิตเครื่องเงินและเครื่องประดับเงิน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาล้านนา สืบทอดจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น เครื่องเงินเมืองน่านจึงมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์สวยงาม ไม่แพ้แหล่งผลิตเครื่องเงินในจังหวัดอื่นๆ จนกลายมาเป็นหนึ่งในสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดและของประเทศไทย อีกทั้งยังได้รับการยอมรับในตลาดต่างประเทศ ความพิเศษของเครื่องเงินเมืองน่าน จะผสมเม็ดเงินมากเป็นพิเศษ เมื่อเสร็จออกมาจะเป็นเครื่องประดับที่ไม่แข็งเกินไป จุดเด่นอันเป็นจุดต่าง จึงอยู่ที่ส่วนผสม แบบและฝีมือ เครื่องเงินน่านขึ้นชื่อในเรื่องความละเอียดของฝีมือ และมีลวดลายเฉพาะตัว รูปแบบสินค้าเครื่องเงินเมืองน่านที่มีจำหน่ายในปัจจุบันนั้น ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ยังคงผลิตลวดลายอัตลักษณ์ดั้งเดิม อาทิ ลายดอกกระถิน ลายดอกพิกุล และลาย 12 นักษัตริย์ อีกทั้งยังมีการผสมผสานดีไซน์ร่วมสมัยมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ายุคใหม่ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคนิคและลวดลายในแบบฉบับของตนเพิ่มขึ้นอีกด้วย เพื่อทำให้ชิ้นงานสวยงามและโดดเด่นมากขึ้น ผ้าทอเมืองน่าน เสน่ห์ลวดลายบนผืนผ้า เอกลักษณ์หนึ่งเดียวในไทย เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่จะบ่งบอกประวัติความเป็นมาและตัวตนของท้องถิ่นนั้นๆ นอกจากโบราณสถาน ข้าวของเครื่องใช้ ประเพณีต่างๆแล้ว การแต่งตัวก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่จะบอกกล่าววิถีชีวิตของคนท้องถิ่นนั้นได้ดีเช่นกัน ผ้าทอเมืองน่าน ความหมายของวิถีชีวิตที่ซ่อนอยู่ ผ้าทอเมืองน่าน ใครเห็นต่างก็ต้องหลงเสน่ห์ลวดลายและสีสันบนผืนผ้าที่ไม่มีใครเหมือน ด้วยผ้าที่ทอจากฝ้าย ผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ใช้กรรมวิธีการย้อมสีแบบธรรมชาติ ทำให้ได้ผ้าฝ้ายที่มีสีสันสวยงาม สีอ่อนโยนไม่ฉูดฉาด ดูเป็นธรรมชาติ นำมาทอเป็นผ้าซิ่นสวมใส่ได้ทุกโอกาส ลวดลายของผ้าทอได้บอกเล่าความเป็นมาของวิถีชีวิตคนเมืองน่าน ผ่านลวดลายที่มีด้วยกันสองแบบ คือ ลวดลายดั้งเดิม มาจากชาวพื้นเมืองดั้งเดิม ได้แก่ ผ้าพื้น ผ้าขาวม้า ผ้าลายคาดการแบบน่าน และลวดลาย ผ้าทอลายน้ำไหล มาจากการทอลวดลายผ้าของชาวไทยลื้อ ที่อพยพเข้ามาอยู่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ได้สืบทอดการออกแบบลายผ้าจากรุ่นสู่รุ่นมากกว่า 150 ปี และได้มีการประยุกต์ลวดลายขึ้นใหม่ ดัดแปลงมาจากลายของไทยลื้อเดิม จนกลายเป็นลายน้ำไหล สีสันของผ้ามีสีอ่อนโยนไม่ฉูดฉาด สะท้อนวิถีชีวิตของชาวไทยลื้อที่อยู่กันอย่างสงบ เรียบง่าย ทั้งยังพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่จิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ที่มีลวดลายของหญิงชาวไทยลื้อ นุ่งซิ่นลายน้ำไหลอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นลายผ้าที่พบได้เพียงแห่งเดียวในไทย เอกลักษณ์ของผ้าทอ ผ้าซิ่นเมืองน่านนั้นมีหลากหลายได้แก่ ซิ่นลายน้ำไหล ซิ่นม่าน ซิ่นคำเคิบ ซิ่นป้อง ซิ่นคาดการ ซิ่นชิงแสน ซิ่นลือ จากภูมิปัญญาชาวบ้านสู่การพัฒนาของคนรุ่นใหม่ ทำให้ศิลปะของการทำเครื่องเงินและผ้าทอเมืองน่านยังคงอยู่และสืบเนื่องไปอย่างยั่งยืน